สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการโยธา BY บอสนะครับ คลิปนี้พามาดูรถขุดจากตุรกีนะครับ HIDROMEK HMK 230 นะครับ ตอนนี้เป็นรถขุด จากตุรกีนะครับ สีขาวดำนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทพินสยามนะครับ สนใจรถขุดก็ติดต่อได้เลยครับ บริษัทพินสยามนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ครับ สเปค คันนี้ครับ ตอนนี้ใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับรหัส 4HK 1X นะครับ 162 แรงม้า วัดรอบ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก K3V ครับ บุ้งกี 1.3 คิว ช่วงล่างก็แบบ LC นะครับ โรลเลอร์ 8 ลูกนะครับ ด้านบนเป็น carrier 2 ลูกครับไบแท็ก 80 เซน น้ำหนัก 24 ตันนะครับ รูปทรงก็สวยนะครับพี่โดเมกนี่ครับ กำลังตักดินใส่ดำนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ใน YouTube ครับที่ Facebook ก็ฝากกดไลค์ที่เพจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับ โฆษณาขึ้นมาก็ อดใจรอกันหน่อยครับ ช่วยๆกันดูนะครับ ไม่ต้องกดข้ามนะครับ โอ้ วันนี้มาอยู่กับงาน ขุดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่อำเภอห้วยยอดนะครับ ตรงนี้ก็เรียกบ้านน้ำพลายนะครับ งานใหญ่มากครับ รถขุดอยู่ เกิน2 โหลครับ เกิน 20 คันนะครับ 10 ล้อนี่วิ่งกันเต็มเลยครับ สายเบรกไปเลยครับ สายเบรกครับ 30 ตันน่าจะมีนะครับ ดูแล้ว ถอดต่อยางครับ วันนี้เอามาคิงผักกลางมุ้งนะครับ เข้าไปติดตามกันได้นะครับ ช่องคิงผักกลางมุ้งนะครับ เสียดายครับรถดำเข้าไปเสียเวลาในการเทนานนะครับ รถเลยมาไม่ต่อเนื่องครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรอบๆงานนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นรถขุดโคมัตสุ 320 Next Gen แล้วก็ อิตาชินะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นซานี่ ไม่ใช่ซานี่ครับซูมิโตโม่ SS 250นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซานี่บุมยาครับแล้วก็HIDROMEKสีขาวครับ ที่เทดินนี้มันต้องถอยขึ้นทีละคันครับเพราะต้องให้รถแมคโครรับท้ายครับไม่งั้นอันตรายนะครับ เดี๋ยวขอหยุดคลิปก่อนครับเดี๋ยวตัดมาที่ตอนรถถอยมาเทดินก็จะเริ่มคลิปนะครับ <laughs> เห็นยูทูบเบอร์มาถ่ายครับต้องล้างรถก่อนนะครับรถจะได้เวลครับสะอาดครับ <laughs> เอาอีกเอาอีก เฮ้ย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  ยุบแล้ว ฝนมันตกด้วยครับช่วงนี้ครับน้ำเยอะนะครับ ถ้าฝนแรงนี่มันเลยครับขุดกันสบายครับดินไม่มีอุปสรรคนี่ฝนตกครับ โอ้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  <laughs> มันลื่นครับดินมันโดนน้ำครับมันลื่นครับ อ๋อตามที่ยืนรถไม่ตรงใช่ครับ รถดำมาแล้วครับ ฮีโน่วิกเตอร์500ครับ MM8J ครับหน้า260แรงม้าครับ อ๋อก็ตักมันก็กั้นน้ำไว้ครับ ช่วงนี้แปลกครับ ฤดูแล้งครับฝนยังตกครับ ถ้าเป็นปีก่อนๆที่ผ่านมา ฤดูแล้งก็จะแล้งครับฝนจะไม่ค่อยตกครับ แต่ปีนี้ฝนดีเหลือเกินครับ ลื่นครับลื่นครับโอ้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  โอ้โห มีเสียวครับ สงสัยก็สูบน้ำออกไม่ไหวครับน้ำเยอะเกินครับฝนตกทุกวันครับก็เลยตักทั้งน้ำนี่เลยครับ เต็มแล้วครับ ฝาท้ายจะระเบิดอย่างเดียวเลย <laughs> ออกไม่รอดครับหนักเกินครับ สายแบกครับ40 ตันน่าจะถึงนะครับดูแล้ว อ๋อฝั่งนู้นวิ่งหินมาทำทางครับ หินสวยด้วยครับข้างในนี้ครับขุด จนเจอหินสีฟ้าครับ หินสวยอย่างกับโรงโม่เลยครับ รถที่วิ่งดินครับก็เอาไปเทที่กองข้างบนนะครับเห็นยังครับที่รถถอยเข้าไปครับ แล้วก็มันเสียเวลาครับมันต้องถอยได้ทีละคันนะครับ ทำให้รอนานนะครับ คันต่อไปถอยมาแล้วครับ เราเข้าไปยืนใกล้ไม่ได้ครับว่าดินมัน กระเด็นใส่นะครับ ทั้งดินทั้งน้ำเลยครับ เราต้องยืนห่างๆไว้ครับ แทรกเตอร์ดันดินลูกรังครับกับดันหินครับ ลั่นๆกันเลยครับ แต่จบคลิปนี้ครับถ้าถ่ายตั้งใจไปถ่ายแทรกเตอร์ให้ดูครับ ตักใส่10 ล้อครับ1ดัมประมาณ4 นาทีนะครับ โอ้สายเบรกครับสายเบรก โอ้ผมจัดครับ โอ้ แป๊บเดียวจะเสร็จเลยครับแทรกเตอร์ โอ้แข็งครับแข็ง โอ้ เต็มแล้วครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ เราจะถ่ายกันในนี้ครับยาวๆเลยครับ ดูน้ำดันออกมา